สวัสดี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคมนะครับ ก็ วันนี้จริงๆเป็นวันหยุดชดเชยของหลายๆบริษัทนะ ที่เรามาเปิดกล้องเนี่ยนะครับ วันเนี้ย รถเรามีปัญหาครับทุกคน ระหว่างการเดินทางรถเรามีปัญหา นะเดี๋ยวปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะตอนนี้ผมอยู่บางสะพานน้อย แต่ว่าต้องยูเทิร์นกลับนะครับยูเทิร์นกลับไปขาขึ้นกรุงเทพเพื่อที่ว่าจะเอารถไป ลงกลึง นะครับใครที่ติดตามผม ใน แอปฟ้านะครับ ก็จะเห็น แล้วแหละ จะรู้แล้วแหละว่ารถผมมีปัญหาอะไร นะ ก็ เดี๋ยว โอ้ รีบไปหน่อยเข้าเกียร์คลึกเลย เดี๋ยวพาไปลงกลึงนะครับ ไปแก้ไข ไปหาวิธีทำว่าจะทำยังไงจะแก้ไขยังไงนะครับ ก็คือ น็อตนะครับน็อตยึด น็อตประกบน็อตยึดน็อตอัดแหวน ขาไก่นะครับ ลูกปืนขาไก่ มันเกลียวมันรูดตัวผู้เกลียวมันรูดนะครับ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยแรงไอ้นี่มันเยอะ แล้วพอเวลามันเลี้ยวเนี่ยมันสามารถ ไอ้นี่ได้นะครับ มันให้ตัวได้เยอะ แล้วมันก็เลยดันเกลียวรูดพังไปเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยที่ซวยเนี่ยนะครับ คือน็อตกับลูกปืนกับฝามันเนี่ย ร่วงหายไปนะครับ ตอนเนี้ยคือลูกปืนมันจะมีสองฝั่งประกบกันนอกใน ตอนเนี้ยลูกปืนตับนอกมันหายไปนะครับ มันก็จะเหลือรูโบโบ นะครับ ซึ่งมันทำให้รถเราเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะว่างเยอะฟรีเยอะ แล้วก็กินยาง นะครับ แล้วก็ มันไม่ค่อย work อะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องหาวิธีแก้ไขทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดู หน้างานจริงๆว่ามันเป็นยังไงพูดไปอธิบายไปบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันคืออะไรคือยังไงนะครับ ขาไก่คืออะไรนะครับ จอดได้ที่แล้วนะครับ ยกหัว เดี๋ยวผมพามาดู นี่ครับ ตรงนี้ จริงๆมันจะมีลูกปืนตลับหนึ่งนะครับ เข้าไปข้างในนะฝั่งนี้ก็มีตับหนึ่งนะบีบกันสองฝั่งแล้วก็จะมีฝาปิดใช่ไหม ฝาปิดแล้วก็น็อตขันอัดเข้าไป นะครับ ก็จะมีปิ้นล็อกปิ้นอะไรของมันนั่นแหละ ทีเนี้ย ไอแกนตัวเนี้ย มันรูดนะครับ ซึ่งมันเริ่มมีปัญหามา สักพักแล้วแหละ นะมันรูด นะครับ ผมก็พยายามดูอยู่ตลอดขันอัดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ ปรากฏว่าเที่ยวนี้มันคงจะสุดแล้วแหละ นะครับมันหลุดออกมาหลุดออกหมดเลยหายหมดเลย ทีนี้พอหายหมดปุ๊บรถเราก็จะเลี้ยวไม่ได้ละ เพราะถ้าตัวนี้หลุดออกจากเบ้ามาเนี่ยมันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับมันจะเลี้ยว <laughs> ไม่ได้เลยนะครับและที่สำคัญมันกินยางด้วยนะครับ ก็เลยหาวิธีว่าจะทำยังไงให้รถมันมาได้เพราะเมื่อคืนอ่ะมันเป็น ตอนที่มันเริ่มต้นเป็นเนี่ยอยู่ทับสแกนะครับ ก็พอดีอ่ะ น้ำม่อนอ่ะ ที่เคยทำรถให้ผมเนี่ยน้ำม่อนช่างเต๋าน่ะ แกก็มาส่งของจะไปส่งของที่ระนอง ก็มาเจอกันไม่ใช่เจอกันหรอกน้าเขาอยู่บ้านกูดจอดอยู่บ้านกูดผมมาอยู่ทับสแกก็เลยโทรคุยกันว่าเออเอายังไงดี นะครับผมก็เลยฝืนขับไป นะครับฝืนขับไปหาน้าเขา ที่บ้านกูด นะก็น้าเขามีสายเชื่อม มีสายเชื่อมมีลวดเชื่อมมานะครับก็ใช้วิธีเชื่อม หาอะไรก็ได้มาปิดเชื่อมเนี่ยก็เอา <laughs> ก็ได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็อะไรก็ได้ใส่ให้มันอยู่ๆไปให้มัน รถสามารถขับได้เลี้ยวได้อะนะครับ ก็เชื่อมมานะครับการเชื่อมเนี่ยก็ไม่มีตู้เชื่อมนะทุกคนแต่ใช้วิธีพ่วงแบตเชื่อมนะครับเอาจากขั้วบวกมาเชื่อมไม่ต้อง มีลบไม่ต้องมีอะไรก็คือคีบจากขั้วบวกของไฟ24มาเชื่อมได้เลย นะครับ ถามว่ามันอยู่ไหม ชั่วคราวโอเคนะ หรือชั่วโคตรก็ได้นะผมว่า นะครับแต่มันไม่เราไม่ต้องการแบบนี้ไงอันนี้เราแค่ทำมาให้มันมาได้ไง นะครับแต่ถ้าเชื่อมให้มันอยู่จริงๆอ่ะมันอยู่ นะ ก็ นั่นแหละครับก็ได้น้ำม่อนมาช่วยนะครับคนที่เคยช่วยผมทำรถทำอะไรมานะครับมานี่ก็ยังมาเจอกันก็ยังได้มาช่วยกันอีก อันนี้คือปกตินะครับถ้ามันปกติมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะมีลูกปืนอยู่ข้างในแล้วก็มีฝาปิดตัวเนี้ย แล้วก็มีน็อตอัดเข้าไปนะครับอันนี้คือปกติของมันนะครับ หลักการเดียวกันเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่แกนเนี้ยไม่เท่ากันแกนนี้มันจะเล็กกว่าข้างหน้ามันจะใหญ่กว่าผมไม่แน่ใจว่าลูกปืนตัวนี้มันจะใส่กันได้ไหม ถ้าเป็นไปได้ผมจะถอดเอาลูกปืนตับนี้ ให้ช่างเขาใส่ข้างหน้า นะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยผมจะเชื่อมปิดเลย นะครับเชื่อมตายไปเลย นะครับก็เลยจะเอาลูกปืนตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ส่วนตัวนี้ จะแก้ไขด้วยการกลึง paper นะครับกลึง paper แล้วก็แปะเข้าไปประคองให้มันไอ้นี่อยู่นะครับเดี๋ยวกลับสระบุรีค่อยไปหาเทียบลูกปืนมาใส่ มันจะง่ายกว่ามันถอดง่ายกว่าด้วยนะครับตรงนั้นมันถอดยากแล้วเกลียวมันเสียไปแล้วเราจะเชื่อมปิดตายไงแล้วก็จะเอาลูกปืนตัวนี้ไปใส่ปิดตายมันไปเลยถ้าทำเราจะมาทำตัวนี้ถ้าเทียบซื้อลูกปืนเราก็จะมาเทียบใส่ตัวนี้ มันจะง่ายกว่า นะครับเพราะตัวนี้เกลียวมันยังดีถอดง่ายอะไรง่ายอยู่ นะตามนั้นครับวางแผนไว้ประมาณนี้เดี๋ยวรอช่างลงกลึงมานะครับ รอช่างมาเดี๋ยวให้ช่างเขาจัดการให้ เที่ยวนี้ผมคิดว่าไม่มีค่าใช้จ่ายคงไม่ได้จ่ายอะไรหนักๆนะครับ ก็จะเป็นเงินที่เก็บไว้เป็นทุนเที่ยวถัดๆไปนะ เมื่อวานผมก็เลยอ้อนแม่บ้านนะครับ ซื้อนี่ เห็นไหม ขากระจกนะครับ อ้อนแม่บ้านซื้อขากระจก ซื้อข้างเดียวข้างซ้าย ข้างขวามันไม่มีตรงรุ่น ข้างขวาเนี่ยมันไม่มีผมก็เลยเอาแต่ข้างซ้ายมาก่อนนะครับ เพราะว่าข้างขวาเนี่ย ผมจำได้ว่าผมให้น้องคนหนึ่งอ่ะ ไปซื้อต่อซากรถนะครับ ไปถอดมาจากซากรถไปซื้อต่อมากับบันไดกับขากระจกนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปเอา เป็นขากระจกสแตนเลสนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องเขาเอามาให้เดี๋ยวรอช่างมาดำเนินการให้นะ คอนเทนต์ไม่ต้องไปหานะครับเราไม่ต้องไปหาคอนเทนต์คอนเทนต์นะวิ่งหาเรา <laughs> โอ้หัวจะปวด สรุปนะครับ ก็ถอดเลยนะครับทุกคน ถอดแล้วก็ ช่างเขาบอกว่า ไหนๆก็ทำแล้วอ่ะรื้อออกมาแล้วก็ไปกลึงเกลียวใหม่ทำใหม่เลยนะครับ ซื้อลูกปืนใหม่มาใส่ให้มันจบๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์หลายรอบไปรื้อทำหลายรอบ ก็จริงๆอ่ะผมก็ยังไม่อยากทำอยากแก้ปัญหาไปก่อน ด้วยความที่ว่าจำกัดในเรื่องงบประมาณนะครับ เพราะมันต้องใช้จ่ายอีกหลายบาท ที่ผมต้องไปเนี่ยไหนจะค่าลงของเอ่ยค่ากินเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ แล้วตรงนี้ช่างเขาเสนอมา 2,000 บาท ทั้งรวมทั้งลูกปืนรวมทั้งกลึงเกลียวรวมทั้งถอดใส่ให้เนี่ยนะครับ ผมก็มองเป็นราคาที่มัน จะว่าสมเหตุสมผลมันก็คือเราทำเองไม่ได้ทำเองไม่เป็นนะครับ แล้วเรามาเป็นกลางทางแบบเนี้ย มันก็ต้องจ่ายนะครับ แต่ในใจผมอยากได้ราคาต่ำกว่านี้ไหมผมก็อยากได้แต่ว่าเราก็เข้าใจต่างคนต่างทำมาหากินนะครับเขาเรียกมา 2,000 ผมก็ต่อ ที่แรกผมต่อ 1,500 แกก็ว่าอ้ำอึ้งอ่ะผมก็เลยว่าถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำนั่นแหละตามที่ช่างทำนะช่างบอกงบ 2,000 ก็งบ 2,000 นะครับ ผมก็คือผมไปนะผมต้องไปจ่ายค่าลงอีกหมดอีก1,000 กว่าบาท ค่ากินอีกนะครับ ด้วยความที่ว่าเงินเรามีจำกัด แล้วเราวางแผนมาว่าเที่ยวเนี้ยเราก็อุตส่าห์ว่าคงไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ผมก็เลยเกลียดเงินขอเงินแม่บ้านอ่ะ 1,000 มาซื้อขากระจกนะครับ แล้วบังเอิญก็มาต้องมาทำตรงนี้อีกก็เท่ากับว่าเที่ยวนี้รายจ่ายที่เอามาทำเกี่ยวกับรถก็หมดไป 3,000 ซึ่งมันเป็นเงินที่เยอะนะ 3,000 อ่ะนะครับ เยอะนะครับ เราก็รู้สึกเสียดายเลย ผมขาย <laughs> ขายคืนได้ไหมอ่ะ 1,000 ผมจะเอาเงินมาทำรถนะครับ เดี๋ยวค่อยแต่งทีหลังเอาเงินมาทำรถก่อน เนี่ย ขายได้ไหมอ่ะเนี่ย เสียดายมากเลย แต่แม่บ้านเขาก็ บอกผมว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้ว เธอก็อยากได้ ไหนๆก็กัดฟันซื้อมาแล้ว ก็ใส่เถอะ จะขายทำไม นะครับ ใส่ไปเลย รถมันก็จ่ายก็จ่ายไปนะครับ เหลือเงินน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร นะ ขนาด ไม่มีเราก็ยังอยู่ได้ ก็ยังดิ้นมาได้เลย อันนี้มันแค่ แบบนี้เองอะไรเองแม่บ้านเขาก็ให้กำลังใจ อันนี้เคสเนี้ยแม่บ้านเขาเป็นคนตัดสินใจทำนะ ถ้าเป็นผมอะผมยังไม่อยากทำ อยากแก้ไขไปก่อน แต่แม่บ้านเขาบอกว่าทำให้จบไปเลย เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ ว่าตามนั้นครับผม เพราะว่าเราทำอะไรคนเดียวอะ ตัดสินใจคนเดียวอะ ผมไม่ตัดสินใจอะไรคนเดียวอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะปรึกษาแม่บ้าน แม้กระทั่งเรื่องการแต่งรถ การใส่นู่นใส่นี่เข้าไปเนี่ย นะครับ ไอเดียผมคิดออกมา ถ้าแม่บ้านเขาเห็นดีด้วย ผมก็ซื้อมาใส่ ถ้าเขาไม่เห็นดีด้วย ผมก็ไม่ทำ นะครับ แต่ส่วนใหญ่อะ ความคิดเราตรงกัน แต่งรถ แม่บ้านเขาชอบรถ แบบทำรถทำอะไรสไตล์เดียวกับผม ชอบแบบ ไม่ชอบอะไรที่มันเยอะมาก เอาแค่พอดีพองาม ให้มันดูลงตัว นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเราชอบไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็ถึงอยู่ด้วยกันได้ไง <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบปรึกษากันอะไรก็ปรึกษากันนะครับ อาจจะมี ไม่ลงรอยกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะ เห็นพ้องป้องกันนะ ผมกับแม่บ้านนะไม่งั้นอยู่กันไม่ได้ขนาดนี้หรอก ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับ นะ เขาแม่บ้านเขาบางทีเขาก็เข้าใจ บางทีเขาก็เลือกที่จะไม่พูด นะครับ เพื่อให้ผมตัดสินใจ แต่บางทีผมก็ไม่พูดเพื่อให้แม่บ้านตัดสินใจนะ ต่างคนต่างให้เกียรติกันนะครับผม นี่ช่างกลึงเกลียวให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใหญ่กว่าเดิมเลย บิ๊กบึ้มเลย เบลเลอร์เลยทีนี้ เกลียว <laughs> ระหว่างรอช่างทำ ขาไก่ เราก็ใส่ ไปแล้ว ว่าจะขาย แม่บ้านบอก ไม่ต้องขายหรอก ซื้อมาแล้ว ใส่ไปเลยนะครับ <laughs> ใส่แล้ว แต่ว่ากระจกไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน คือ ก็อย่างที่บอกแหละ งบเรามีจำกัด เรายังไม่ได้ซื้อกระจกบานนี้ จริงๆมันต้องเป็นแนวตั้ง แต่กระจกตัวเดิมผมมันใส่ไม่ได้ ต้องซื้อกระจกใหม่ กระจกพร้อมฝาครอบอะ900นะครับ งบผมหมดแล้ว ก็ขนาดซื้อขามาอย่างเดียวยังอยากจะขายคืนเลย จะเอามาจ่ายค่าทำบูธขาไก่ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ใช้ไปก่อน เสียงท่อดังเลยทุกคน โอ้ ปวดโสตประสาทมาก ตอนนี้อัดลูกปืนเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเขาไปคว้านน็อตนิดนึงนะครับ เพราะว่าน็อตมันไอ้นี่ไปหน่อย เดี๋ยวขันมีหน้าเป็นแปะเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อัดเข้าไปเรียบร้อย ก็กลับมาสู่สภาพเดิม แต่ว่ามันดีกว่าเดิมก็คือว่าเขาทำเป็นปิ้นเสียบของเดิมมันเป็นปิ้นพับมันไม่ค่อยดี มันตามนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีตามแน่นอนนะครับ อย่างเงี้ยโอเค นะ ก็เดี๋ยวไปคุยราคาว่าจบที่เท่าไหร่นะครับ แวะกินข้าวกันครับทุกคน โอ้ย เหนื่อยแล้ว จน จะเที่ยงอยู่แล้ว มาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ โดนไป จริงๆอ่ะคุยกันไว้ว่า ไม่เกิน 2,000 นะครับ เอาจริงๆอ่ะผมก็มีตัวเลขในใจที่คิดว่า ทำอยู่สระบุรีอ่ะมันไม่ถึงขนาดเนี้ย แต่เราก็เข้าใจได้นะครับ ว่าเรามาทำที่นี่ อย่างที่สระบุรีเนี่ยรถมันเยอะงานมันเยอะ ราคาช่างก็อาจจะแข่งขันกันก็อาจจะถูกนะครับ เหมือนราคาค่าบรรทุกนี่แหละ แต่ก็ยังว่าแหละทุกคนแต่ละพื้นที่มันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เขาก็อาจจะเรทราคาเขาอาจจะสูงนิดนึง ก็จบไปที่ 2,150 บาท เขาคิดค่าแรงกับ ค่าเหล็ก ไอ้แผ่นที่เขามาเจาะเนี่ย 1,500 บาท กับค่าพอกแล้วก็กลึงเกลียวใหม่นะครับเขาคิด 1,500 บาท ส่วนค่าลูกปืนตับเล็กๆนะครับ 650 บาท รวมเป็น 2,150 บาทนี่ครับ นี่ก็คือสลิปที่ผมเพิ่งโอนให้เข้าไปนะครับเนี่ย ค่า ใช้จ่ายนะครับ กินแกบ
กินข้าว <laughs> เข้าแล้ว
โอ้ย เหนื่อยจังวะเที่ยวที่แล้วก็เปลี่ยนยาง 2,200 เที่ยวนี้ทำอันนี้อีก 2,150 จ่ายเที่ยวละ 2,000 2,000 อย่างนี้ผมแย่เลยนะทุกคน เหนื่อยเลยนะทำงานไม่มีกำลังใจทำงานเลยนะถ้าเจอแบบนี้ ใส่ขาแล้วไม่ค่อย work เลยทุกคน ขามันเหมือนมันแหงนขึ้นอันนี้ไม่ได้เป็นที่ขาเขานะ ต้องบอกก่อนออกตัวก่อนนะครับ ไม่ได้โทษว่าเป็นที่ขาเขานะ มันเป็นที่ของเราเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ ขาล่างมันอะมันยื่นไปหน้าเยอะ แล้วอีกอย่างอะขามันไม่ใช่ขาตรงรุ่นโปรเฟียนะครับ ขาที่ซื้อมาเนี่ย คือเทียบรุ่นเอานะ คนขายเขาก็บอกอยู่แหละพี่มันอาจจะได้ทรงประมาณนี้นะ แต่ถ้าพี่อยากให้มันตรงตั้งฉากอะพี่ต้องมาแก้ขานี้เขาก็บอกอยู่แหละ นะครับ แต่เราก็คือของตรงรุ่นเราเนี่ย ถ้าเอาของตรงรุ่นญี่ปุ่นเลยเนี่ยมันแพงมากนะครับ คู่นึงอะขาคู่นึงเนี่ยเฉพาะขานะ 6,000 7,000 นะทุกคนขาอ้วนเนี่ย นะครับ แล้วก็รวมกระจกรวมอะไรเนี่ยเป็นหมื่นนะของโปรเฟียที่เป็นกระจกไฟฟ้าเป็นไอเนี้ย นะครับไม่ใช่ถูกๆนะ คนเล่นน่ะเขาจะรู้นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปแก้ขาข้างล่างล่นขาข้างล่างให้มันเข้ามาหาตัวมันอีกมันก็จะตั้งฉากตอนเนี้ยขามันเหมือน ขึ้นไปแล้วก็แหงนขึ้นอ่ะนะครับมันก็เลยไม่ฉาก นะเดี๋ยวไปแก้ไขเอานะครับอันนี้ใส่จับจ้าบไปก่อนหน่อยจ้าบไม่จ้าบไปดูกระจกข้างอ่ะเห็นไหมเห็นกระจกข้างเปล่า เห็นเปล่า <laughs> แหงนขึ้นซะสูง <laughs> ไปเดินทางครับ บ่ายโมง 35 นาที ผมลงที่แรกเสร็จแล้วนะครับ ก็สบายแล้วครับ กลิ้งล้อไปเรื่อยๆครับทีนี้ เพราะยังไงเราไป นครไม่ทันอยู่แล้ว พรุ่งนี้ผมต้องไปส่งทุ่งสง นะครับ2 ล้านแล้วก็ในตัวเมืองนครอีก1 ล้านนะครับ ไปเดี๋ยว เดินทางออก ไปหาที่จอดพักผ่อนหรือกลิ้งล้อไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ ลงไปแป๊บเดียว แทบจะเป็นลม ร้อนมากนะครับ ก็ บ่ายมาฝนตั้งเขา เหมือนจะตั้งเขานะ แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะครับครึมๆมาแล้ว นะครับ เริ่มก้อนเมฆเริ่มเกาะกลุ่มเริ่มครึ้มมาแล้ว เข้าเมืองชุมพรนี่ ขออนุญาต วิ่งเลนขวานะครับ เพราะถนนมันแคบมากเลนซ้ายบางทีรถจอดเยอะ วิ่ง ไม่สะดวกครับ ขออนุญาตลูดขวาเลย แถวละแมฝนตกมา นิดนึงนะครับ ตกอยู่หลังสวนแหละหลังสวนแล้วก็เลยมาจนถึงละแมเนี่ยก็ตกเมื่อกี้ผมว่าจะเข้าไปล้างรถที่เดิมที่ผมเคยล้าง นะครับตอนแรกก็ขับมาแดดเปรี้ยงๆนี่แหละขับมาสักพักครึ้มฝนตกลงมาเลยก็เลยไม่ได้ล้างจริงๆรถเราก็สะอาดอยู่นะแต่ว่า อยากจะฉีดแบบคราบอะไรที่มัน ผมไม่ชอบเห็นเวลา มีพวก ขี้ดิน ที่เป็นฝุ่นที่มันตีขึ้นเวลาเราวิ่งลุยฝนแบบเนี้ยมันจะเป็นพวกคราบดินทรายพวกอะไรเงี้ยเกาะตามชัสซีเกาะตามซอกตามหลืบนะผมไม่ชอบเห็นนะครับแล้วผมก็ คือ เราเป็นคนชอบแบบทำรถเองอะมุดรถทำรถเนี่ยแล้วยิ่งมุดไปแล้วไปเจอมัน แบบเปื้อนแบบ มันเปื้อนอะก็เข้าใจได้แหละเพราะเรามุดทำรถแต่มันต้องเปื้อนอยู่แล้วแต่ว่ามันแบบมันมีฝุ่นมีอะไร แบบร่วงใส่หัวใส่ตาใส่อะไรเราเงี้ยผมไม่ชอบผมคือถ้ามันเป็นไปได้อะผมอยากจะให้มันเลี่ยมอยู่ตลอด <laughs> นะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่แบบว่า ฉีดไปแล้วฉีดชัดซีไปแล้วไอ้ฝุ่นตัวเนี้ยมันไม่เกาะชัดซีมีบ้างไหม <laughs> อยากได้ยังเลย นะ ไปครับเดี๋ยวไปแวะพักที่ ปั๊มเครดิตทีเดียวเลยนะครับ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วจอดเครดิตทีเดียวเลย วาร์ปกันยาวเลยนะครับทุกคน ข้ามมาอีกวันนะวันนี้วันอังคาร14ตุลาคมนะครับ ก็ ผมมาลงอยู่นครละนะครับ ลงที่นครละ ที่นี่ที่สุดท้ายครับ เมื่อเช้าลงทุ่งสง2ที่แล้วก็มาที่นี่ที่สุดท้ายอยู่ตัวเมืองนครศรี นะก็ จบจากตรงนี้ก็น่าจะไปปักหลักอยู่แถวทุ่งสงเลยครับ ยังไม่มีงานกลับกันเลยหลายคันเลยนะครับ น้าส้มก็รออยู่นะครับจอดรอกันหลายคัน ยังไม่มีของกลับ เดี๋ยวไปปักหลักอยู่ทุ่งสง เสร็จงาน 11 โมงพอดีครับ ก็จะไปปักหลักอยู่ทุ่งสงนะตามที่แจ้งไว้เลย ก็ กี่วันก็ต้องรอครับงานรอบนี้ เรา ตีเปล่ากลับไม่ได้แล้วครับ นอน 2-3 วันก็ต้องนอนแหละ นี่พูดถึงว่าเวลา ผมได้งานมาลงแบบลำบากลำบากนะแบกลง เหงื่อไหลใครย้อยเนี่ย มีงานกลับรอนะ แล้วก็เร่งไปขึ้นงานกลับแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนนะก็เร่งกลับไปอีก เนี่ย ผมได้งานลงง่ายๆสบายๆแบบเนี้ย ไม่มีงานรอเลยทุกคน เป็นแบบนี้บ่อยนะครับ เนี่ยถ้าไปขึ้นงานกลับเนี่ยสบายๆเลย ชิวๆเลยนะครับ นี่ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ขอบคุณ FC นะครับตอนแรกผมนึกว่าเปิดไฟให้ใคร <laughs> รถอบต.ด้วยนะเมื่อกี้อบต.อะไรไม่รู้นะ
คลองย้อย
ฮะ
คลองย้อย
ของย้อยหรืออะไรเนี่ย ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณที่ทักทายกันนะครับ ไป มันไม่หมาน ก็ต้องรอนะครับกลับไม่ได้ต้องรอ นี่ก็ให้น้าม่อนเช็คไม้ฟืนให้อยู่นะครับ ว่าจะได้ไหม ถ้าได้ก็ จะเอากลับนะครับถ้าไม่ได้ก็นอนรอไม้แปรรูปอยู่ทุ่งสงนี่แหละ รอหลายคันเลยนะครับ ไม้ไม่มีเลยจริงๆหาผมโทรหาทุกที่แล้ว นะโทรหาเจ๊ เจ๊ก็บอกว่า ออเดอร์มันมีนะครับออเดอร์เขามีเขาสั่งมาแล้วแต่ว่ามันไม่มีไม้นะครับหาซื้อไม้ไม่ได้ นะครับไปที่โรงไม้ก็ไม่มีไม้ให้นะครับ ก็ <laughs> ตามนั้นครับไป เจ๊เครียดแล้วเครียดแล้ว เที่ยวที่แล้วก็เปลี่ยนยางเนาะ เที่ยวนี้ก็ซ่อมรถ
ใช่ใช่
พอจะเหลือหน่อยก็ งานกลับดันไม่มีอีก <laughs> อะอย่างดี วาบอีกแล้วครับผม <laughs> 5:30นะครับ ทีแรกว่าจะตีรถกลับไปทุ่งสงนะครับ พอดีผมวิ่งกลับมาถึงอำเภอพระพรหม มีสายเข้าพอดีนะครับ ว่าให้ไปทอยไม้ให้หน่อย นะขึ้นวิ่งไปขึ้นอยู่แถวแถวบ่อล้อนะครับ บ่อล้อก็เขตอำเภอเชียรใหญ่ นะครับ เอาไปลงบางขัน นะ จริงๆอ่ะ ทางเข้าไปบางขันก็ผมเลยมาแล้วนะ เข้าทางนู้นก็ได้นะครับ แต่ว่า มันไม่มีที่อาบน้ำ ที่ลงไม้มันก็ห้องน้ำมันไม่ค่อยสะดวกนะครับ ที่เอาไม้ไปลงเนี่ยผมก็เลยวิ่งกลับมาเนี่ย กลับมาทางจะถึงแยกสวนผักเนี่ย มาแวะอาบน้ำที่ปั๊มนี้นะครับ ปั๊มเนี่ยไม่ได้เข้านานมากนะตั้งแต่สมัยขับอยู่ทอเที่ยงนะครับ เนี่ยเอาเสาโทรศัพท์ต้นเนี้ยมาลง เชื่อไหม เนี่ยผมเอาต้นนี้มาลงนะทุกคนหลายต้นนะในเขตภาคใต้ที่ผมเอาเสาสัญญาณโทรศัพท์มาลงเนี่ย นะครับ เมื่อก่อนวิ่ง คือมันก็เป็นชิ้นเป็นชิ้นมาเนาะขึ้นมา ไม่ใช่ว่ามาเป็นเสาแบบนี้นะเนี่ยผมเอามาลงตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็เลยเข้ามาอาบน้ำอยู่ที่นี่นะครับ ก็มาอาบบ่อยเมื่อก่อนน่ะ นี่ก็ มาแวะอาบน้ำ ยอมอ้อมมาหน่อย10อ้อมประมาณ10 กิโล ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเพื่อความสะดวกของเราเพื่อได้อาบน้ำอาบท่านะครับ ไม้ก็ใส่มาเนี่ย ถ้าวัดจากฟุตอะ คำนวณเป็นน้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ไม่เกินประมาณไม่เกิน8 ตัน เนี่ย ไม่เกินหรอก คำนวณแบบเผื่อๆนะไม่ใช่คำนวณแบบพอดีนะผมคำนวณเผื่อเลยนะครับ ก็ประมาณ เต็มที่อ่ะ7 ตัน นะครับ คำนวณง่ายครับไม้แบบนี้คำนวณง่าย ก็วิ่งสบายๆนะครับราคาได้ผมไปหมดแหละนะ เดี๋ยวแม่บ้านเตรียมของอาบน้ำครับ <laughs> มาดูขากระจก ทีแรกมันมีตัวนี้นะมีตัวนี้มันยื่นออกมาแล้วมันออกมาไกลเกิน ก็เลยลองทำกันดูว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะครับสุดท้ายก็มาทำแบบนี้มันก็ไม่เข้ารูปอีก เดี๋ยวต้องไปทำตัวนี้ใหม่ ตัวเนี้ยมันต้องมาอยู่ประมาณนี้ขาเนี่ยพออยู่ประมาณนี้มันจะถึงจะตั้งฉากสวย ใช้ไปก่อนนะครับ ของไม่ตรงรุ่นก็อย่างนี้แหละของเล่นมัน ถ้าซื้อตรงรุ่นแพงนะครับ ก็เลยซื้อแบบนี้มาใส่ <laughs> เดี๋ยวแต่ถ้าเห็นแล้วถ้าใส่ตั้งฉากดีๆสวยสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมของอาบน้ำก่อนทุกคนเดี๋ยวผมจะจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฟุกได้งานทอยนะฮะอ้อ ทอยแล้วก็พรุ่งนี้ไปขึ้นไม้กลับนะครับแต่เดี๋ยวไปขึ้นที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกที นะได้ละอุบไว้ก่อน บทจะเข้าก็เข้าพร้อมกันแบบ จริงๆอ่ะไม้เนี่ยมันมี3เที่ยวนะเขาจะให้ผมตีวนอีกนะครับแล้วก็ตีวนไปเอาไม้อ่ะ แต่ไม่ได้วนไปบางขันเขาจะให้ผมวนกลับไปเอาคือลงอันนี้เสร็จให้ เอาไม้ไปลง ไปขึ้นแล้วก็เอาไปลงสุราษฎร์นะครับ ซึ่ง ผมว่ามันก็โอเคนะแต่ทีเนี้ยไม้มันต้องรอไง เพราะไม้ยังตัดไม่เสร็จไม้มันต้องรอ ผมก็เลยว่างั้นไม่ทอยดีกว่าก็ลงบางขันเสร็จแล้วผมตีไปขึ้นไม้แปรรูปกลับเลยนะครับเพราะว่าถ้ารอทอยมันจะไปขึ้นไม้แปรรูปไม่ทัน ไม้แปรรูปผมขึ้น2ที่นะครับ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ